สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 30 พฤษภาคม โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้คอสเนอะ ถูกจุดสักทีแมนยูทุ่มแหลกล่า2แข้งเป้าหมายเทนฮากเสริมโหดนะ โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นตกเป็นข่าวเตรียมจะทุ่มเงินก้อนโตในการคว้านักเตะเป้าหมายของเอริกเทนฮากทั้งสองรายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางเดบินเบอร์สื่อดังของอังกฤษตีข่าวนะว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมอัดงบประมาณในการเสริมทัพจำนวนกว่า 115 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวดาวิน นูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของเบนฟิก้าและก็ยอเรียนชิมเบอร์กองหลังของอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมมาสู่ทีมโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเป็นที่เข้าใจว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูจะทำการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกองหน้าถือเป็นจุดสำคัญเนื่องจากทางเอสันคาวานี่จะย้ายออกจากทีมไป เช่นเดียวกับทางอองโตนี่มาซิยานที่มีแนวโน้มจะอำลาโลงละครแห่งความฝัน เช่นเดียวกัน และเป้าหมายของเทนฮากก็คือนูเยสที่คาดกันว่าจะมีค่าตัวประมาณ 80 ล้านปอนด์ส่วนกองหลังก็จะเป็นตำแหน่งที่เทนฮากต้องการความเหนียวหนึบมากยิ่งขึ้น จึงพร้อมที่จะเดินหน้าคว้าตัวลูกน้องคนเก่าที่อาแจ็คอย่างทางทิมเบอร์ที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหลังและก็แบ็คขวามาร่วมทีม โดยเดี๋ยวนี้คาดกันว่าจะต้องใช้เงินประมาณ 35 ล้านปอนด์ส่งผลให้แมนยูนั้นต้องใช้งบประมาณ 115 ล้านปอนด์ในการปิดดีลทั้งคู่เป็นอันดับแรกในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยแมนยูนะฮะก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่าว่าจะอัดฉีดอย่างแน่นอน ต้องรอดูที่การกระทำกันดีกว่าครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับชอปิดดิวแมนยูใกล้จะได้นูเญซเสริมกองหน้าคาดค่าตัว 50.6 ล้านปอนด์โดยแมนยูใกล้จะได้ตัวดาวินนูเยสจากทางเบนฟิก้ามาเสริมกองหน้าแล้ว ตกลงค่าตัวได้ที่ 50.6 ล้านปอนด์โดยสาวกปีศาจแดงปรอเฮกันได้เลยหลังแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวออกมารายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมลูกหนังชื่อดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับทางเบนฟิก้าในการขอซื้อตัวดาวินนูเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยแล้ว โดยคาดกันว่าค่าตัวของนูเยสจะอยู่ที่ประมาณ 50.6 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,277 ล้านบาท และเวลานี้แมนยูเองก็ได้เจรจาสัญญาต่างๆกับนักเตะแล้ว และกำลังเป็นไปได้ด้วยดีกันอีกด้วยนอกจากแมนยูแล้วจะมีการรายงานนะว่าแอตเลติโกมาดริดเป็นทีมที่มีโอกาสได้ตัวเช่นเดียวกัน แต่นูเยสต้องการที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่าทำให้ปีศาจแดงมีภาษีดีกว่าที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมดาวินนูเยสนะฮะกลับมามี เขาเรียกว่าข่าวกับทางแมนยูกันอีกครั้ง ว่าจะเอาจริงๆในแน่นอนในครั้งนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะประกาศออกมาแล้วจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ จัดให้เทนฮากกันหน่อยนะไลน์อัพแมนยูถ้าได้กองเต้นูเยสเซนเตอร์ใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยคาดการณ์ 11 ตัวจริงของแมนยูในสั้นหน้าถ้าหากว่าปีศาจแดงจัดให้ตามความต้องการของเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ที่เล็งทั้งกองหลังกองกลางและกองหน้ามาเสริมทัพ โดยทาง The Atlantic สื่ออังกฤษคาดการณ์ 11 ตัวจริงนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้า หลังจากเตรียมจะปรับทัพปีศาจแดงครั้งใหญ่ และก็มีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายราย เพื่อดึงมาช่วยทีมกลับมาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้งให้จงได้ ซึ่งแมนยูเล็งดึงผู้เล่นมาเสริมทัพทั้งกองหลัง กองกลางและกองหน้า โดยแนวรับที่มีข่าวหนักในช่วงหลังก็คือ เปาตอเรส ปากันหลังบิยาเรอัน กับยอเรียนทิมเบอร์ ของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็ก ส่วนมิดฟิลด์ที่เทนฮากจะได้มาเสริมทัพก็คือเอ็นโกโรกองเต้ของเชลซี และก็แฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาขณะที่แนวรุกให้ความสนใจจะเป็นดาวินดูเยสหัวหอกฟอร์มฮอตเบนฟิก้า หากปีศาจแดงดึงนักเตะที่กุนซือชาวดัชอยากได้มาเสริมทัพ ก็น่าจะมีหน้าตา11ตัวจริงในรายการนี้ดังต่อไปนี้ เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิด เดเคอา โดยดาบิด เดเคอาในทวันทีมชาติสเปนเป็นนักเตะปีศาจแดงแค่ไม่กี่รายที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมา หลังโชว์ฟอร์มเซฟช่วยให้ทีมไม่เสียประตูหลายต่อหลายครั้ง โดยเดเคอาจะได้เป็นมือหนึ่งต่อไปอย่างแน่นอน ขณะที่มือสองยังคงเป็นดีนแฮนเดอร์สันนายด่านชาวอังกฤษยังขอสู้อยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกันต่อไป ส่วนกองมาถ้าผมจะเป็นกองหลังยอเรียนชิมเบอร์ ราฟาเอล วาราน เปาโตเรส และก็ลุคชอ โดยแมนยูมีเกมรับที่ย่ำแย่นะฮะในรายการที่ผ่านมา หลังโดนยิงในเกมพรีเมียร์ลีกไปถึง 50 ประตู โดยในครึ่งบนของตารางคะแนนนั้นมีแค่เลสเตอร์ซิตี้ที่โดนยิงมากกว่าพวกเขาไปถึง 59 ประตู ในแผงแบ็กโฟร์ชุดใหม่นี้จะให้ยอเรียนชิมเบอร์ยืนเป็นแบ็กขวา หลังเป็นที่คาดการณ์กันว่าอารอนบิสกาจะโดนขายทิ้ง ส่วนแบ็กซ้ายยังเป็นลุคชอเหมือนเดิม ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กจะให้ราฟาเอลวารานเล่นร่วมกับทางเปาตอเรส ส่งผลให้ฮาร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมต้องหลุดไปเป็นตัวสำรอง หลังทำผลงานย่ำแย่ในรายการที่ผ่านมา ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นแฟรงกี้เดยอง เอ็นโกโรกองเต้ บรูโน่ เฟอร์นันเดส โดยแฟรงกี้เดยองและก็เอ็นโกโรกองเต้จะทำหน้าที่ตัวรับร่วมกันส่งผลให้หมดยุคของคู่หูเฟร็ด สกอต แม็กโทมิเน่ขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะยืนสูงคอยปั้นเกมให้แนวรุกทำประตู ส่วนตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นจดอนซันโช คริสเตียโน โรนัลโด และก็ดาวิน นูเยส โดยทางคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสคงจะอยู่ล่าตาข่ายกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป แม้จะไม่ได้ไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าก็ตามที ขณะที่ทางฝั่งขวาจะเป็นเจดอนซันโชที่คอยลากเลื้อยปั่นป่วนแนวรับคู่แข่ง ส่วนด้านซ้ายจะเป็นหน้าที่ของดาวิน นูเยสที่สามารถฉีกไปเล่นได้ หรือสลับลงมาเล่นตรงกองกลางก็เป็นได้ในกรณี เป็นว่างานนี้นะผมนี่ก็เป็นคาดการณ์นะฮะ 11 ตัวจริงที่แมนยูในยุคของทางเอริก เทนฮากจะใช้ถ้าเกิดว่าเขาได้ทั้ง เปาตอเรส และก็กองเต้ และก็ดาวิน นูเยส เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ได้แจ้งเกิดสักทีอีกหนึ่งยกเทนฮากปั้นแรชฟอร์ดสอยลิเวอร์พูลศึกแดงเดือดไทย โดยทางเอริกเทนฮากกุนซือทีมแมนยูหมดทางเลือกตั้งท่าพร้อมจะปั้นมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงฟอร์มตกให้รับบทหัวหอกของทีมแบบเต็มตัวเริ่มตั้งแต่เกมแดงเดือดฟาดแข้งกับทางลิเวอร์พูลในเมืองไทยหลังสอบแววมาว่าผีแดงนั้นจะพลาดได้ตัวหัวหอกรายใหม่มาร่วมทัพโดยแรชฟอร์ดเด็กปั้นของแมนยูมีผลงานตกต่ำอย่างน่าใจหายเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยเขาสอยตะข่ายได้แค่5ลูกเท่านั้นกระทั่งเป็นเหตุให้ต้องหลุดโผทีมชาติอังกฤษ ของทางแกเรต เซาเกตไปทั้ง2ครั้งและถูกคาดหวังมาว่าอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะคว้าโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและอันผลส่งผลบวกต่อการร่วมทัพศึกฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีของเขาก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ล่าสุดในบรัวโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานข่าวนะว่าเทนฮากน่าจะพลาดได้ตัวดาวิน นูเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของทีมเบนฟิก้าเนื่องจากทีมลูกหนังโปรตุเกสตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง100ล้านปอนด์จึงทำให้กุนซือดัชเปลี่ยนท่าทีโดยเตรียมหันมาปลุกปั้นแรชฟอร์ดขึ้นมาใหม่และจะให้เขาสวมบทเป็นกองหน้าตัวเป้าสำหรับทางซีซั่นที่ผ่านมาดาวเตะวัย10 ปีนี้ถูกโยกไปเล่นตรงริมเส้นทางฝั่งซ้ายเนื่องจากทางคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าเลือดฝอยทองนั้นย้ายกลับมาจากทางจูเวนตุสจะทำให้สตาร์อังกฤษได้รับโอกาสในการลงสนามน้อยลงไปหน่อยโดยในจำนวนเพียงแค่ 14 นัดหลังมานี้ของพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแรชฟอร์ดได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นและแม้เขาจะเหลือสัญญากับทางผีแดงจนถึงจบซีซั่นหน้าโดยมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีก1ปีแถมได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่อดีตกุนซือทีมอาแจ็คก็พร้อมปรับให้เขาเนี่ยหันมาเล่นเป็นเหมือนกับหมายเลข 9 นะฮะแทนที่จะขายทิ้งโดยที่จะเริ่มตั้งแต่เกมแดงเดือดกับทางหงแดงที่กทมเป็นต้นไปนะ โดยต่อฟอร์มการเล่นที่เลวร้ายของแบรดฟอร์ด ราล์ฟ รังนิกอดีตกุนซือขาตาทัพของทางเรดเดวิลเคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อเดือนมีนาคมนะว่าเขาเองก็จนปัญญาที่จะให้คำตอบในครั้งนี้ ผมไม่คิดนะว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นมากพอเขาได้ลงเล่น 13-14 นัดตั้งแต่ผมมาที่นี่เขาได้เล่นเป็นตัวจริงมากกว่าแต่ก่อนซะอีกนะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นและเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นับตั้งแต่เรานั้นได้คุยกัน แม้เขาและก็เอเจนต์หรือว่าครอบครัวของเขาคิดอยากจะย้ายทีมผมก็ไม่รู้นะว่าเขาไม่แฮปปี้ตรงไหนเขาไม่เคยบอกอะไรกับผมเลยเขาบอกกับผมว่าเขายังแฮปปี้ดีและเขาอยากจะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดกับสโมสรเขาไม่เคยระบุว่าเขาไม่แฮปปี้กับที่นี่หรอกนะ เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในมือของเอริกเทนฮาก